ดิฉันนางสาววันตันนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยอินโดปาล์มออยล์แฟคทอรี่จำกัด ตั้งอยู่ที่อำเภอลำทับนะคะ จังหวัดกระบี่นะคะ เป็นโรงสกัดน้ำมันปาล์ม กำลังการผลิต หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันต่อชั่วโมง ครั้งแรกที่เราได้สร้างก่อตั้งมานะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ น้ำมันถังแรกที่เราได้ผลิตออกขายเนี่ย เราขายให้กับ พี ซี นะ ซึ่งเป็น PCE ในวันนี้ เริ่มต้นจากที่เราได้ค้าขายกันนะคะ ดิฉันก็ประทับใจนะคะ ในผู้บริหารของ PCE นะคะ ที่ดูแล เราเป็นลูกค้าเสมือนคนในในธุรกิจในครอบครัวนะคะ จนถึงวันนี้ฉันเองก็ยังค้าขายอยู่เป็นเวลา สิบแปด ปีเต็มนะคะ ที่ค้าอยู่กับ PCE นะคะ แล้วก็ไม่เคยผิดหวังเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนไหนก็ตาม PCE เป็นบริษัทที่เรารู้ถึงความมั่นคงนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารงานนะคะ การดูแลลูกค้าดีเยี่ยมนะคะ รวมไปทั้ง ถึงเรื่องของระบบการขนส่งโลจิสติกอะไรก็ตามนะคะ ฉันไม่เคยผิดหวังนะคะ สำหรับที่จะอยู่กับ PCE นะคะ ในอนาคตดิฉันเองก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า PCE คงจะได้เป็นหนึ่งนะคะ ในผู้นำ ทางด้านของผู้ค้าน้ำมันนะคะค่ะ